เพราะว่าจะ ไปจ่าย ต้องคัดสีให้เท่ากันเพราะว่ามันมีสีดำ แล้วก็มีสีอ่อนแต่สีไหนไม่ได้ราคาก็เอาออก เพราะว่าจ่ายจ่ายทั้งกองไม่ได้ เดี๋ยวออกมามันมันมีสวยไม่กี่เม็ด ถ้าไหนราคาถ้าราคาไม่ไม่ไม่แพงราคาต่ำทำแล้วไม่คุ้มค่าแรงก็ต้องเอาออก เม็ดเล็กมากอันนี้ต้องใช้แว่นเพราะว่าสมัยก่อนทำเม็ดโตๆไปแล้วสมัยนี้เหลือแต่เม็ดเล็กๆสมัยก่อนเม็ดเล็กๆนี่เขาปัดทิ้งเลยนะ
ค่ะ
เก็บใส่ถังเลย อันนี้ก้อนมันหมดไปหมดไปเลยต้องเอาเม็ดเล็กขึ้นมาทำได้มีราคา
ค่ะ
สมัยพลอยเม็ดใหญ่แพงๆไอ้สมัยพลอยเม็ดใหญ่เยอะๆเนี่ยอย่างนี้ลงแค่หลักพันหลักหมื่นแต่นี้หลักแสนละ สวยๆก็หลายแสน สองสามแสน เก็บพลอยมันก็เหมือนว่าเก็งราคาที่ราคาบ้านราคามันจะขึ้นไปเรื่อยๆ